กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ยุทธบารมีพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับ วันนี้มีวัตถุมงคลนะครับ พระบ้านๆนะครับ ราคาย่อมเยามาแบ่งปันพี่ๆนะครับ พี่ๆนะ หลักร้อยนะครับ มีหลายเกจิคณาจารย์ให้รับชมรับเช่ากันนะครับ พี่ๆนะ วันนี้นะครับ เริ่มรายการแรกเลยครับ พี่ๆนะ อ่า อันนี้ของหลวงพ่อกวยก่อนเลยนะครับ พี่ๆนะ ก็ได้มานี่ครับพี่ๆ ที่เป็นชินราชครับ หลังยันห้าครับพี่ๆหายากนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโล นี่ครับ วัดโคสีตารามนะครับ พี่ๆนะ ชินราชหลังยันห้าครับ นี่ครับ อ่า นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อกวยปลุกเสกกับทันหลวงพ่อท่านนะครับ พี่ๆนะ วันนี้เอาพาราห้าร้อยบาทครับ แบ่งปันนะครับ นะครับ ปรกโพครับพี่ๆ ปรกโพ ยี่สิบเอ็ด ใบนะครับ เนื้อผงน้ำมันครับ หลังปรุหนังนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หรือเขาเรียกว่าพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ พี่ๆนะ วันนี้เอาพาราพิเศษเลยพี่ๆนะ เอา สี่ร้อยแล้วกันนะครับ พี่ๆนะ อันนี้ทานหลวงพ่อนะครับ ทานหลวงพ่อนะครับ ปีหนึ่งกว่านะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะ อันนี้ได้มาสององค์นะครับพี่ๆมีพี่ใจดีเขาปิดไปองค์หนึ่งแล้วนะครับนะ องค์นี้เป็นสมเด็จคะแนนครับ พิมพ์หูยานนะครับพี่ๆนะ อ่า พี่เขาปิดไปองค์หนึ่งแล้วนะครับ องค์นั้นจะเป็นพิมพ์สวยอยู่นะครับพี่ๆ อันนี้เอาห้าร้อยเช่นกันนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ เนื้อผงน้ำมันครับ หลังยันมินะครับ แล้วก็ณชาลิตินะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสีตารามครับพี่ๆนะ ผงน้ำมันสวยๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่า นะครับพี่ๆนะ นะ เอาพาราแบ่งปันไปนะครับพี่วันนี้นะครับนะ รายการต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อพินะครับพี่ๆนะ เป็นสมเด็จเครดิตนะครับ อันนี้มีรอยลานิดหนึ่งนะครับพี่นะ นะครับ เนื้อผงอสุภะนะครับ นี่วัดท่าเกยยุคต้นเลยนะครับพี่ๆนะ ด้านหน้าก็จะเป็นนี่ครับ พระปางสมเด็จนะครับ ใต้ฐานจะเป็นพระแม่ธรณีกับพระแม่โพธิ์ศพอยู่ตรงนี้นะครับนะ เนื้อดินอสุภะครับพี่ๆนะ นี่พี่ดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ ผงอสุภะยุคต้นวัดท่าเกยครับพี่ๆ อ่า เอาเจ็ดร้อยครับพี่ๆนะ นี่ครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ พี่ที่ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆ อ่ะ นี่ก็สวยนะครับ เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อกวยครับชุตินทโลนะครับวัดโคสิตารามครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครับพี่ๆอันนี้ด้านหลังจะเป็นธรรมจักรนะครับนี่นะครับ มีเม็ดสวยๆตรงนี้ครับเอาห้าร้อยเช่นกันครับพี่ๆนะแบ่งปันเลยวันนี้พาราพิเศษ พี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชาติดต่อมาได้เลยนะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆอ่ะ แล้วองค์เดียวครับวันนี้ผมเอาพาราพิเศษแล้วกัน อืมครับ เป็นอ่าพระ นะครับปรมัตถ์เอเอครับพี่ๆหลวงพ่อพินะปิยะทะโลวัดสนมลาวครับพี่ๆ เหลือองค์เดียวครับด้านหน้า เป็นเลือดนกครับด้านหลังเป็น สีเลือดนกอ่าด้านหลังเป็นสีทองครับพี่ๆนะสวยพระสวยนะครับ นะพระแก้โรคภัยนะครับพระปัดเป่าโรคภัยเนื้อผงอสุภะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดหลวงพ่อพินะ ปิยะทะโลนะครับวัดสนมลาว พระแก้โรคเวรโรคกรรมนะครับพี่ๆวันนี้ผมเอาพาราเดียวครับสามร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วกันเหลือองค์เดียวด้วย นะครับใครเร็วใครได้และการประกันแท้นะครับ หลวงพ่อพินะนะครับนะมีองค์เดียว และการต่อไปครับเป็นนางกวักหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับนะ อันนี้จะเป็นหลังยันห้าครับเนื้อผงน้ำมันนะครับนางกวักนะครับ พุทธคุณของหลวงพ่อกวยนี่นางกวักนี่สุดยอดอยู่แล้วครับพี่ๆนะ นี่ดูมวลสารนะครับ เคลือบมาเลยนะเอาสี่ร้อยแล้วกันพี่ๆวันนี้นะหลังยันห้าหายากด้วย อ่านี่พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ นี่ครับ แท้ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับพี่ๆอ่ะ อ่ะรายการต่อไปเป็นรายการพระบ้านเป็นชุดนะครับพี่ๆนะ อ่านี่ครับ อันนี้เป็นชุดนะครับพระแก้วมรกตสามฤดูครับพี่ๆนะ เอาปลาแบ่งปันเลยพี่ๆนะ นี่สามฤดูนะครับปีห้าศูนย์นะครับออกที่วัดพระศรี นะครับนะเนี่ย วัดพระศรีรัตนศาสดารามปีสี่ศูนย์ครับพี่ๆนี่ตามหน้ากล่องเนาะ ปลุกเสกพิธีเสาห้านะครับมีทั้งสามฤดูนะครับฤดูร้อน ฤดูฝนและฤดูหนาวครับพี่ๆยกสามองค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆอ่านี่ครับ เอาผมเปิดแบ่งปันเลยพี่ๆด้านหลังเป็น อ่าตาพปลของในหลวงนะ รัชกาลที่เก้าครับนะครบรอบห้าสิบปีครับกล่องพร้อมกล่อง นี่เอาสองร้อยพอพี่ๆนะยกสาม นะครับขอค่าจะส่งห้าสิบแล้วกันนะพี่ๆนะ ผมเปิดถูกแล้วสองร้อยบาทนะครับได้สามองค์นี่กล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับรุ่นไพลีพินาศหลวงพ่อคูณปริสุทโธน่าจะทันท่านด้วยนะครับ ทันท่านแน่นอนครับเป็นนั่งยองรุ่นไพลีพินาศครับพี่ๆนะวันนี้ผมเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆนี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทนะพี่ๆหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับรุ่นไพลีพินาศนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ สองร้อยบาทนะครับนะพระบ้านนี้จะเปิดราคาเบาๆหน่อยนะพี่ๆนะ อ่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเป็น รูปหล่อไตรมาสหลวงพ่อเพี้ยนอาคาธรรมโมนะครับวัดเกริ่นกระถินนะครับพี่ๆนะวันนี้ได้ อ่าองค์ที่แล้วก็ได้มาหนึ่งนะครับมีพี่ปิดไปห้าร้อยนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ผมได้มาใหม่นะ นะเสื้อเกราะแห่งเมืองลพบุรีครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกระถินครับพี่ๆนี่ ดูนะครับสวยมากนะครับเอาสามร้อยพอพี่ๆนะรอบที่แล้วขายไปห้าร้อย อันนี้ได้มาพร้อมเหมาครับ ประกันแท้ครับ นี่ครับวัดเกริ่นกระถินนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ไตรมาสครับ หนึ่งเก้าห้าแปดครับอ่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพี่ๆอ่าจะส่งขออนุญาตจะส่งเป็นพรุ่งนี้นะครับจะส่งเป็นรอบพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมออกไปส่งของมาแล้วนะครับพี่ๆนะ นะครับอ่ะรายการต่อไปครับอ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่ๆวัดสระปทุมครับพี่ๆนะ มีกิ่งด้วยนะครับ หนักอยู่นะครับนี่ รุ่นระฆังครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆวัดบางคลานนะครับออกวัดสระปทุมครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆพร้อมกล่องนะครับท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆแหมอันนี้ผมก็เพิ่งดู นะครับนะอันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับนะ แปดรอบครับเป็นเครื่องรางครับ เออหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นเกจิดังนะครับผมไม่รู้ในกลุ่มเขาเล่นเท่าไหร่นะพี่ๆนะพร้อมกล่องเดิมเลย โอ้เขียนไว้หกร้อยน่าจะออกวัดหรือเปล่า ซื้อมาหกร้อยหรือเปล่า นะครับนี่เหรียญอ่าครบแปดรอบนะ หลวงปู่ทิม อัตตสันโธนะครับวัดพระขาว เป็นเขาเรียกอะไร พี่พี่งัวโคหรือเปล่านะครับนี่นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับนะเดี๋ยวผมลองส่องให้ดูนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทิมนี่เขา นะครับพี่พี่ วัดพระขาวครับพี่เป็นเครื่องรางแน่นอนครับพี่พี่นะนี่ ควายธนูหรือเปล่านะครับอ่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นควายธนูนะพี่พี่นะนี่ทอทหาร ควายธนูหลวงปู่ทิมครับพี่พี่เครื่องรางครับป้องกันภัยนะครับพี่พี่นะ เอาสามร้อยรวมส่งแล้วกันพี่พี่นะเบาๆเลย นะหลวงปู่ทิมเกจิดังนะครับอันนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับนะควายธนูหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับแปดรอบนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับปีสี่เจ็ดแช่น้ำมนต์ตัวกรรมการนะครับ พิมพ์เส้นได้นะครับออกวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ ดูหาเนื้อหามวลสารนะครับ นี่นะครับ แช่น้ำมนต์ครับพี่ๆนะ สวยมากนะเอาสองร้อยแล้วกันมีมีองค์เดียวนะครับพี่ๆนับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับขอไวๆนิดนึงนะครับพี่ๆนะพระเยอะ อ่ะรายการต่อไปครับเป็นพระพุทโธน้อยครับพี่ๆสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ นี่ พุทโธน้อยครับเป็นเหรียญพุทธหล่อพุทโธน้อยสังฆราชแพรครับพี่ๆนะครับ ปีสี่สามครับพี่ๆปีลึกอยู่นะ เลขโค้ดเก้าห้าห้าแปดครับเลขสวยอยู่นะครับพระสังฆราชแพรต่อโค้ดตรงนี้ชัดเจนนะครับพี่ๆอ่านี่นะครับ เอาสองร้อยบาทแล้วกันพี่ๆนะแพรพันล้านนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ รายการต่อไปครับ อันนี้เป็นอออกตรงโดยวัดนะครับ หลวงพ่อโสธรครับเป็นกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับนะเป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามนะครับพี่ๆอันนี้ออกตรงวัดเลยนะครับพี่ๆ ผมจำปีไม่ได้มีบอกปีหรือเปล่านะครับน่าจะเก่าแล้วครับเพราะกล่องเก่านะครับ นี่ครับสวยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นกระเบื้องหลังคาโบสถ์ครับพี่ๆนะเอาสองร้อยครับพี่ๆมีองค์เดียวครับดูกล่องดูสภาพกล่องนะครับ นี่ครับ ความเก่านะนี่สองร้อยครับกล่องก็แท้แล้วนะครับ รายการต่อไปยังอยู่ที่ เหรียญหลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ปีนะครับพี่ๆเป็นตัวลงยา น้ำเงินนะครับนะเอาสองร้อยเท่ากันครับพี่ๆนี่ นี่นะครับ อ่าเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับสองร้อยเช่นกันครับพี่ๆหลังยันห้า นี่นะครับพี่ๆใครสนใจ ดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆนะ ไอ ดี ไลน์ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระกริ่งนะครับพุทธพระพุทธนิมิตนะครับวัดหน้าพระเมรุอยุธยาครับนะวัดนี้ดังนะครับพี่ๆนะ พระพุทธนิมิตนี่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณนะครับพี่ๆนะสามารถแก้คำสาปถอนคำสาปได้นะครับผมเคยไปไหว้มาแล้วนะครับดีมากๆนะครับนี่ เนื้อกระไหล่ทองครับพี่ๆนะ ปีผมไม่ทราบนะครับออกปีไหนแต่ว่าผม กันแท้ให้นะครับนะเป็นมงคลนะครับพี่ๆนะ บอกไว้ก่อนนะครับ นี่ครับโหสะท้อนแสง นี่นะครับพระพุทธนิมิตนะครับวัดหน้าพระเมรุนะครับพี่ๆน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ วัดหน้าพระเมรุอยุธยานะครับนี่ สวยงามครับพี่ๆเอาสองร้อยแล้วกันพี่ๆแบ่งปันเลย นะครับนะเปิดถูกแล้วนะครับนะ นะครับ ออกวัดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ <laughs> รายการต่อไปครับนะกำลังดังเลยพี่เป็นเกจิ หลวงปู่แพ้วเปาโลครับพี่ๆนะวัดลาดย่านครปฐม นี่เป็นวัดก่อนที่หลวงปู่แพ้วจะมาอยู่ที่กำแพงแสนนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่ท่านมรณะประกันแท้นะครับ เป็นเหรียญพระเพียรนะครับอันนี้ท่านหลวงพ่อท่านด้วยนะครับออกปี ห้าสี่นะครับ ต่อโค้ดนะครับ นี่ครับอายุอายุแปดสิบเก้านู่นนะครับหลวงปู่ท่านมรณะอายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับนี่เพิ่งมรณะไปปีนี้ เอาสองร้อยแล้วกันพี่ๆอ่ะแบ่งเลยนะมีองค์เดียวนะครับพี่ๆพับเพียบพร้อมกล่องเนี่ยหลวงปู่แพ้วปาวโลนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ อาการต่อไปครับพี่ๆอันนี้เป็นวัดปากน้ำครับพี่ๆนะผมไม่รู้ปีนะ แต่แท้แน่แหละนะครับปากน้ำก็เอาสองร้อยครับพี่ๆนะสองร้อยบาทพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปอันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อรวยปราสาททิโกครับพี่ๆรุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะครับนะวัดตะโกยุทธยานะครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทครับพี่พระสวยมากเนื้อกระไหลทอง นี่นะครับหลวงพ่อรวยนะครับหลังพญาไก่ ตัวเก่งของหลวงพ่อนะครับนี่ครับ อ่าแท้ทันเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อรวยนะครับที่ทันท่านปลุกเสก นะครับ อาการต่อไปครับ อันนี้เหลือเหรียญเดียวนะอยู่กับผมนานแล้วกันเหลือเกินนะครับยังไม่หาเจ้าของไม่เจอครับ นะเป็นเหรียญโชคนาคาครับหลวงปู่เวิร์นคุเนสโกครับเอาสองร้อยพอแล้วกันพี่ๆนี่ครับหลวงปู่เวิร์นโชคนาคาครับ ด้านหลังจะอุดมวลสารนะคุ้มมากนะมีเกศาหลวงปู่ด้วยครับเหลือเลขเดียวด้วยครับพี่สองร้อยครับพี่ๆเอาสองร้อยเนาะอยู่กับผมนานแล้ว ยังหาเจ้าของไม่ได้เลยนะครับ มีติดจีวรและเกศาหลวงปู่นะครับนี่ เลขเจ็ดสามสี่ครับพี่ๆนะเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับหลวงปู่เวิร์นโชคนาคานะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญที่เอ่อเป็นพระกริ่งนะครับผมไม่ทราบปีที่ระลึกหลวงปู่มั่นนะครับวัดป่าสุทธาวาสนะครับ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับกิ่งดังอยู่นะครับพี่ๆนี่ เนื้อกระไหล่ทองครับพี่ๆนะ น่าจะเป็นรุ่นบูชาครูหรือเปล่านี่ นะครับมาพร้อมกล่องนะครับพี่ๆอันเนี้ยชุดหนึ่งเขาจะมีกิ่งเล็กกับกิ่งใหญ่อันนี้เหลือกิ่งใหญ่กิ่งเดียวเอาสองร้อยแล้วกันพี่ๆนะครับกิ่งหลวงปู่มั่นนะครับ ที่ระลึกหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไม่ทราบปีนะครับแต่แท้แน่นอนนะครับ รายการต่อไปครับ อันนี้เป็น เขาเรียก หลวงพ่ออะไรเนี่ยฉลองรัตนโกสินทร์สองร้อยปีครับพี่ๆนะ เป็นกิ่งนะพระสวยนะครับ พ่อโสธรหรือเปล่าครับ พระนิโรคันธลายอะไรเดี๋ยวนะนะพี่ๆแป๊บหนึ่งนะครับ พระนิลิ นิ นิโรคันตรายนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นพระกิ่งนะครับสวยมากครับพี่ๆความเก่า สวยมากครับพี่ๆนะเดี๋ยวให้ดูเลย นี่ครับ เนี่ยฉลองรัตนโกสินทร์สองร้อยปีครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ครับเกจิน่าจะเก่าๆปลุกเสกเยอะครับพี่ๆนะ มีมาสององค์นะครับพี่ๆสวยจริงๆนะครับ นี่ครับพี่ดูคำเก่านะ พระนิโรคันตรายนะครับนี่ครับ พระกิ่งนะเป็นพระกิ่งนะผมมีสององค์ครับพี่พี่ เกจิพี่ไปหาเอาน่าจะเป็นเกปีสองห้าเนี่ยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยน่าจะเป็นเกจิ นะครับยังอยู่ครบนะครับนะอ่ะ ผมเอาองค์ละสองร้อยพอพี่พี่มีสององค์นะครับ รายการต่อไปครับพี่พี่รายการต่อไปเป็น เหรียญพระยาพิชัยดาบหักครับ นะครับรุ่นกู้แผ่นดินนะครับพี่ๆนะ นี่ก็เอาสองร้อยเช่นกันนะครับพี่ๆนะนี่ใครชอบนะลุ้งๆเลย นี่พระแท้ดูง่ายนะครับนะ สองร้อยเช่นกันนะครับพี่ๆนะ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับนี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรครับพี่ๆรุ่นนี้เขาเล่นกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะพี่ๆนะ แต่พระแท้แน่นอนนะครับนี่ ปีห้าศูนย์เนี่ยนะครับ นั่นเลขด้วยนะครับพี่ๆนะปีห้าศูนย์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาเอาสองร้อยเช่นกันนะครับพี่ๆนะเอาหลายรายการผมลดให้ได้นะครับนี่ครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ พระแท้แน่นอนนะครับ รายการต่อไป อันนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับเป็นซุ้มกอปกโพครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับพี่ทานหลวงพ่อเปิ่นด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อเปิ่น สะท้อนหน่อยนะผมห่อไว้นี่หลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ ซุ้มกอปกโพครับเนื้อผงหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเอาสองร้อยเช่นกันนะครับ รายการต่อไปครับ ปิดตารุ่นหนึ่งพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เกจิดังแดนใต้นะครับนี่เอาราคาเดียวกันหมดเลยนะครับเอาสองร้อยครับน่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับ นี่หลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะครับ เนื้อว่านนะครับ อ่ะจะหมดแล้วพี่ รายการต่อไปครับ อันนี้ของหลวงปู่ศิลานะมีติดมาองค์หนึ่ง นี่ครับเป็นพระพรหมรุ่นเหนือดวงครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเลขโค้ดสองหลักด้วยห้าแปด นะครับได้มาองค์เดียวมันเหมาติดมาครับพี่ๆเอา สองร้อยแล้วกันพี่นะ นะหลวงเทพประธานพรหลวงปู่มหาศิลารุ่นเหนือดวงหลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ลงยาแดง พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับ เป็นเลดหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมครับนี่ เลดพร้อมเลี่ยมเลยนะครับหัวเลดนะครับเนี่ยติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับนะ หลวงปู่มรณะไปพระเครื่องท่านขยับนะอันนี้ผมเอา ร้อยห้าสิบแล้วกันพี่ๆนะค่าเลี่ยมก็คุ้มแล้วนะครับนะ นะพี่ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับอ่ะ พี่ๆวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับนะก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันพี่ๆเท่านี้ครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชา ก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดิมครับพี่ๆนะ ขอจะส่งเป็นพรุ่งนี้นะครับสะดวกโอนห้ามเกินพรุ่งนี้บ่ายสามแล้วกันนะครับพี่ๆนะ เอาหลายรายการผมลดให้ได้นะครับนะครับพี่ๆนะวันนี้ผมยุทธบารมีกลับลาไปก่อนครับช่องทางการติดต่อก็แจ้งไว้แล้วนะครับนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับอยู่ดี มีแฮงนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปราศจากทุกโศกโรคภัยต่างๆนะครับสวัสดีครับ